ครับ สวัสดีครับ สมชายเครื่องออกกำลังกาย NJ Fitness สุราษฎร์ธานีนะครับ ตอนนี้ผมอยู่หน้าร้านเลย หน้าร้าน NJ นะครับ ก็ท่านใดที่กำลังมองหาเครื่องออกกำลังกายฝากร้านอีกสักร้านหนึ่งนะครับนะฮะ ก็พรุ่งนี้เนี่ย เราจะเดินทางไปส่งแก่ลูกค้าที่ลูกค้าได้จองเอาไว้นะครับ ก็ตอนนี้ก็ ขึ้นรถเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ได้แก่รุ่น A165 Pro 2 นะครับ USA Ion นะครับ ก็เดี๋ยวปลายทางพรุ่งนี้ ก็จะส่งที่เวียงสะนะครับ แถวแถวถนนวิภาวดีรังสิตนะครับ ตอนนี้ก็ถึง สี่แยกเวียงสะนะครับ จาก location ที่ลูกค้าให้มา เมื่อวานนะครับ ก็ น่าจะไม่เกิน 9 นาทีก็ไปถึง บ้านลูกค้าแล้วนะครับ ครับ ตอนนี้สมชายก็มาถึงบ้านลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จาก location ประมาณ 9 นาทีเมื่อสักครู่นะครับ ก็ตอนนี้ พนักงานก็ได้เตรียม ออเดอร์ที่ลูกค้าสั่ง ถึงลงจัดเตรียมที่จะประกอบให้กับลูกค้า เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับ ก็ ก่อนอื่นสมชายต้องขออนุญาตลูกค้าบันทึกวิดีโอสักครู่เดียวนะครับลูกค้าครับ
ครับครับ
ก็ ทุกครั้งก็อาจจะทำวิดีโอเนี่ยต้องขออนุญาตลูกค้าทุกท่านนะครับ
ครับผม
ก็เป็นไงบ้างครับลูกค้าที่มาส่งวันนี้เร็วไหมครับลูกค้า
เร็วครับผม
ครับ
เร็วมาก
ครับแล้วแนะนำหน้าจอแล้วครับ เข้าใจดีไหมครับ
ครับ เข้าใจดีครับผม
ครับ
แนะนำรายละเอียดได้ทั้งหมดเลยฮะ
ครับ
ได้ดีมากครับ
ครับ
ครับ
ก็ ต้องฝากร้าน NJ Fitness ที่สุราษฎร์ธานีด้วยนะครับ ลูกค้านะครับ แล้วก็ฝากร้านไอทีของลูกค้าด้วยกล้องวงจรปิดนะครับ
ครับ
ครับ สวัสดีครับลูกค้าครับครับ
ครับ
สวัสดีครับขอบคุณครับ
ครับ ครับ